SpotLike by ตีสิบเดย์ค่ะ
SpotLike by ตีสิบเดย์นะคะ
ก็ต้องเป็นเพลงใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ
แม้แต่เพลงที่คิดว่ารักที่สุดอย่างเพลงเธอชนะก็ยังเป็นเพลงรักข้างเดียวอยู่ ถึงจะแบบเขาจะดีกันแต่ว่าตอนเพื่อนเศร้าก็ต้องปลอบก่อน
ถ้าสมมติเพื่อนทะเลาะกับคนนี้มา5รอบแล้วอะ
ห้ารอบเลยเหรอ ไปไม่คุยด้วยแหละไปไม่คุยด้วยแหละบอกไปก็ไม่ฟังก็พอเหอะ
บ๊ายบายด้วย
สมมติว่ารักมากก็จะ move on นานค่ะ คิดว่าขอเวลาอยู่คนเดียวก่อนเนาะอย่าไปใช้เขาใช้เวลาดีกว่า
ไม่ค่อยจมไม่ค่อยคิดมากเท่าไหร่แบบเป็นคนที่ move on เร็วค่ะ ก็จะแบบหาอะไรอย่างอื่นทำให้ลืมไปค่ะ
สวัสดีค่ะ เพนนะคะ จากค่าย Kiddo Records ค่ะ
เลยเก็บรอยยิ้มของเธอไปฝัน ให้คำคืนนี้มีเพียงแค่เธอ กับฉัน แม้ความเป็นจริงจะไม่สวยงาม แม้เธอจะไม่ได้รักก็ยอม
สวัสดีค่ะ praesun จาก Kiddo Records ค่ะ
เพราะว่าฉันชอบเธอไม่ใช่น้อยแต่เธอก็เลยเป็นคนผู้น้อยเธอทำฉันพูดไม่ออกรู้ไหม สติค่อยๆหลุดลอยหายไป
อะไรที่ทำให้แบบทั้งสองคนเริ่มสนใจในงานเพลงหรือว่าการทำเพลงคะ
เพนนะคะ จริงๆ ตอนที่ cover ตอนแรกเนี่ยเริ่มมาจากความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็คลิปแรกๆก็ยังร้องไม่ค่อยดี แล้วก็เล่นกีตาร์แบบมั่วๆอยู่เลยค่ะ แต่ว่าค่ายเล็งเห็นถึงความสามารถค่ะ ก็เลยได้มาอยู่ในค่าย Kiddo Records นี้ค่ะ
ของแพรนะคะ ก็แพรก็ชื่นชอบการร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชอบดูแบบ cover เพลง แล้วก็เลยได้แบบ inspire อยากจะทำ cover เป็นของตัวเองค่ะ
จนตอนนี้เราเองเนี่ยก็มาเป็นศิลปินของ Kiddo Records แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่แบบตอนนี้ก็ไม่ได้แค่ cover เพลงแล้วแต่ว่ามีผลงานเพลงเป็นของตัวเองแล้วแล้วคนก็ชอบเราเยอะขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็แบบเหนือความคาดหมายด้วยว่าจริงๆมีความฝันก็อยากจะมีเพลงอยากจะเป็นศิลปิน แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาถึงจุดนี้เร็วขนาดนี้ค่ะ
สำหรับเพนนะคะ จริงๆ เหนือความคาดหมายมากๆเหมือนกัน เพราะว่าที่เริ่มทำตอนแรกอย่างที่บอกว่ามาจาก passion ล้วนๆเลย ไม่เคยคิดว่าจะได้เป็นศิลปิน แต่พอได้มาเป็นจริงๆ ก็เกินฝันมากค่ะ แต่ก็พอได้มาเป็นแล้วก็เลยอยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ได้ข่าวว่าตัวจริงเนี่ยเราเป็นคนพูดน้อยเราเป็นอย่างนั้นจริงไหม
ก็ <laughs> จริงค่ะสำหรับแบบเวลาเพิ่งเจอหรือว่าคนที่แพงไม่สนิทแพรก็จะเป็นคนพูดน้อยเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เป็นคนที่เปิดบทสนทนาไม่เก่งค่ะ แต่ว่าถ้าสนิทแล้วก็จะพูดเยอะใช่ไหม ใช่ไหม
อืม ถือว่าพูดเยอะกว่าแต่ก่อนเยอะมากแล้วค่ะ ตอนเนี้ย
งั้นพี่ขอ fact about praesun 5ข้อได้ไหมเพื่อให้คนแบบรู้จักน้องแพรเยอะขึ้น
ก็ข้อแรกคนจะคิดว่าแพรหยิ่งหรือว่าแบบไม่ชอบคุยด้วยแต่จริงๆแล้วแพรเป็นคนพูดน้อยแล้วก็เหมือนพูดไม่เก่งด้วยค่ะ ข้อ 2 praesun นะคะคำว่าซันมาจากนามสกุลแพรเป็นคำถามที่ทุกคนถามมาเยอะมากๆเลยค่ะข้อนี้ ข้อ 3 แพรเรียนอยู่นวัตกรรมมศว เอกมัลติมีเดียค่ะ ข้อ 4 แพรชอบกินอะไรที่เป็นเส้นมากๆเลยค่ะแบบก๋วยเตี๋ยวราเมงอะไรอย่างงี้กินได้แบบทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายช่วงนี้แพรชอบเป็ดมากๆแบบตุ๊กตาเป็ดเห็นแล้วใจเหลวเลยค่ะ
แล้วน้องเพนที่นั่งข้างๆแพรเนี่ยเขามองเขาเป็นยังไง
คิดว่าพี่แพรเป็นคนตั้งใจฟังค่ะ เป็นผู้ฟังที่ดีมาก เวลามีอะไรก็ฟังแบบตั้งใจแล้วก็ถามตอบโต้ตอบกันด้วยค่ะ เป็นเรื่องที่ดีถามได้ตอบได้ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ตั้งใจฟังมากๆ ไม่ค่อยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก แต่พี่แพรเป็นหนึ่งในคนที่ตั้งใจฟังค่ะ
แล้วนอกโหมดการเป็นศิลปินของเขาอะอยากจะรู้ว่าแบบตอนที่แบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหรือว่าอยู่คุยกันปกติอะเขาเป็นคนยังไงอะ
จริงๆพี่แพรจะมีมุมที่แบบหลายๆคนไม่ค่อยเห็นก็คือเขาจะมีความงุงงิงงุงงิงอะไรของเขาแบบว่าแปลกๆนิดนึงแต่ว่าน่ารักดี
ไอ้แปลกๆเป็นคนแปลกๆ
อย่างแบบเขาจะมีอะไรของเล่นที่บ้านเยอะมากค่ะแบบอย่างชุดเป็ดชุดใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาที่ค่ายแล้วก็เอามานอนห่มแบบงงๆแต่ก็น่ารักดีค่ะ
พี่ขอ fact about เพน5ข้อได้ไหม
ข้อแรกแนะนำตัวดีกว่า เพนสาธิมาเตวุฒิโรจน์นะคะ ตอนนี้อายุ 18 ปีแล้วค่ะ ข้อ 2 ตอนนี้เรียนอยู่ที่นิเทศจุฬาค่ะ ปี 1 นะคะ คนชอบคิดว่าโตกว่านั้น แต่จริงๆเพิ่งเข้าปี 1 ค่ะ ข้อ 3 เป็นคนชอบฟังเสียงฝนมากค่ะ ข้อ 4 ตอนนี้ขับรถได้แล้วนะคะ มีใบขับขี่ถูกกฎหมายเรียบร้อย แล้วก็ข้อสุดท้ายชื่อศิลปินค่ะ PAI 3 ตัว N 2 ตัว T 2 ตัว หลายๆคนถามกันมาเยอะมากว่ามาจากอะไร จริงๆแล้วมาจากจะตั้งชื่อ IG ค่ะ ชื่อว่าเพนใช่ไหมคะ แล้วมันแบบคนใช้ซ้ำไปแล้วอ่ะ ก็เลยเบิ้ลตัวอักษรไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามาใช้เป็นชื่อศิลปิน แล้วก็ชื่อช่อง YouTube ด้วยค่ะ
งั้นถามในมุมคนข้างๆมาดีกว่าพี่ praesun มองเพนเป็นยังไง
ก็เพนเป็นคนที่ character ชัดมากเลยค่ะ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะเข้ามาในค่ายก็เห็นเพน cover เพลงใน YouTube แบบเยอะมาก แล้วก็แบบยอดวิวเยอะมากๆ แล้วก็เสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ ก็ไม่คิดว่าตอนที่เข้ามาแล้วรู้ว่าแบบมีเพนอยู่ในค่ายก็ตื่นเต้นแบบเอ้ยแบบเฮ้ยคนนี้เห็นมาเยอะแล้ว
เออ
<laughs> พอได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันคือเพนเป็นคนชอบเที่ยวมากแบบชอบชวนเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสนุก
ขี้เหงาขี้เหงา
แล้วเราก็ไป
ใช่สนุกก็มีไปบ้างค่ะแต่ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้ว
ยากหาคิวยากค่ะหาคิวยากคิวทอง
คำว่า praesun เนี่ยคนก็จะคิดถึงแบบความสดใสแต่อีกอย่างหนึ่งที่แบบใครหลายคนรู้จักกันเนี่ยคือรู้จักจาก TikTok คิดว่าอะไรที่ทำให้แบบเรากลายเป็นขวัญใจชาว TikTok อะแบบ
ถ้าเป็นตอนแรก ๆ เลยนะคะ ก็น่าจะเพราะแพรชอบ cover เพลงลงใน TikTok แล้วก็ตอนแรกแพรจะ cover เพลงที่แบบแปลกๆ ยากๆ อย่างที่ทำให้แพร mass ก็จะเป็นนิโคตินเฮโรอีนซึ่งมันแบบว่าไม่ค่อยมีคนทำอะค่ะ แล้วก็คนแบบตกใจว่าทำไมเสียงสูงขนาดนั้น ก็เลยน่าจะทำให้คนติดตามมาจากตรงนั้นค่ะ แล้วก็หลังๆ แพรชอบ cover เป็นเพลงเศร้า คนอาจจะชอบแบบคอมเมนต์ว่าเสียงแพรนุ่มหรือว่าแบบฟังแล้วสบายค่ะ
งั้นพี่ขอเพลงท่อนหนึ่งที่แบบคนเขาชอบคิดหรือว่าชอบเล่นใน TikTok ได้ไหมท่อนหนึ่ง มองกล้องเลย
ก็ต้องเป็นเพลงใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอค่ะ
แล้วก็ขอเพลงที่อยากจะแนะนำให้แฟนๆไปฟังหนึ่งเพลงตอนนี้เลย
ตอนนี้นะคะก็ต้องเป็นเพลงที่ฮิตใน TikTok มากๆค่ะ ดาวหางฮันเล่ค่ะ
งั้นมาต่อกันที่ paiiinntt เลยเมื่อกี้พูดถึงความสดใสไปแล้วแต่ถ้าเรื่องอกหักหรือแอบรักเนี่ยก็ต้องยกให้คนนี้เลย วันนี้เอาเพลงอะไรมาฝากชาว SpotLike คะ
ก็ต้องเป็นเพลงที่ปล่อยไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ เจ้าท้องฟ้าค่ะ เพลงของ paiiinntt เองค่ะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ปล่อยมาล่าสุดเลยค่ะ ชื่อเพลงว่าเก็บไปฝันนะคะ ทุกคนสามารถไปฟังได้ในทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยค่ะ เพลงเก็บไปฝันนะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับเรียกว่าแอบรักข้างเดียวค่ะ แล้วก็ขอเพียงแค่แบบได้เก็บเรื่องของเธอไปฝันก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าตั้งแต่เพลงถ้าตอนนี้เธอไม่มีเขาจนถึงเพลงเก็บไปฝันเนี่ยมันจะมีวันไหนไหมที่แบบเพลงของ paiiinntt จะสมหวังเหมือนคนอื่นเขาบ้างอ่ะแบบ
เอาจริงๆที่ผ่านมาแม้แต่เพลงที่คิดว่ารักที่สุดอย่างเพลงเธอชนะก็ยังเป็นเพลงรักข้างเดียวอยู่ ถ้าทุกคนเรียกร้องมาก็อาจจะมีเพลงที่สมหวังเร็วๆนี้ค่ะ
งั้นแบบเนี้ยพี่อยากให้ทั้งสองคนเนี่ยลองสลับคิดไอเดียซิงเกิลต่อไปหน่อยอยากเห็น paiiinntt กับ praesun เนี่ยทำเพลงแบบไหนขอแบบฉีกกว่าเดิมแบบ paiiinntt คิดให้แพรแพรคิดให้ paiiinntt
อยากเห็น paiiinntt ในลุคเพลงสไตล์ tpop ค่ะแบบ dance ไปเลยค่ะสดใสไปเลยแบบมีท่าเต้นใน TikTok ไปเลย
อย่างของ paiiinntt อยากเห็นพี่แพรร้องเพลงร็อกค่ะ
<laughs>
ซองยังแฟแบบนี้
Sad Young Boy
จริงๆแล้วเขามีอะไรบางอย่าง inner เขาที่สามารถไปในทางนี้ได้ น่าจะรุ่งนะพี่แพร
จริงเหรอ
จริง
อุ้ย
ถ้าต้องเลือกเพลงคอนเซปต์ถัดไปเนี่ยจะแต่งแบบไหนระหว่างแอบรักข้างเดียวหรืออกหักเจ็บจี๊ด พร้อมนะหนึ่งสองสาม อกหัก โอ้โหเธอเจ็บจี๊ด
เพราะว่าจริงๆตอนแรกเขียนไปว่าแอบรักข้างเดียวค่ะ แต่ว่าแก้คำตอบเพราะว่าอย่างเพลงล่าสุดเก็บไปฝันมันเป็นเพลงรักแล้ว ก็เลยถ้าสลับกันบ้างเป็นเพลงเศร้าแบบจี๊ดๆเลยรอบนี้น่าจะสลับมูดดีค่ะ
ส่วนของแพรนะคะเหมือนแอบรักข้างเดียวก็มีไปแล้วอย่างขี้หยอกก็เหมือนแบบชอบเพื่อนอะไรอย่างนี้ไปแล้วก็เลยอยากจะลองเพลงที่แบบเจ็บจี๊ดบ้างค่ะ
ถ้าเพื่อนสนิทเราอกหักเราเลือกที่จะไม่ให้คำปรึกษาเพราะเดี๋ยวก็ดีกันหรือโอโอแก สองสาม
แต่เป็นผู้ฟังที่ดีค่ะรับฟังแล้วก็ปลอบเพื่อน
เป็นสายซับค่ะเป็นสายซับถึงจะแบบเขาจะดีกันแต่ว่าตอนเพื่อนเศร้าก็ต้องปลอบก่อน
ถ้าสมมติเพื่อนทะเลาะกับคนนี้มา5 รอบแล้วอะ
ห้ารอบเลยเหรอ
<laughs>
ไปไม่คุยด้วยละไปไม่คุยด้วยละบอกไปก็ไม่ฟังก็พอเหอะ
บ๊ายบายด้วย
Move on ได้ไวหรือขออยู่คนเดียวเงียบๆหนึ่งสองสาม
อืม
คิดว่าเป็นคน move on สมมติว่ารักมากก็จะ move on นานค่ะคิดว่าขอเวลาอยู่คนเดียวก่อนเนาะอย่าไปใช้เขาใช้เวลาดีกว่า
อืของแพรจริงๆแพรเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจมไม่ค่อยคิดมากเท่าไหร่แบบเป็นคนที่ move on เร็วค่ะก็จะแบบหาอะไรอย่างอื่นทำให้ลืมไปค่ะ
คำทำนายบอกไว้หากว่าเธอได้เป็นแฟนฉันแต่ถ้าไม่ได้เป็นจะเชื่อคำทำนายหรือเปลี่ยนหมอดู
ได้
หนึ่งสองสาม
เรียนหมอ
เชื่อค่ะว่าแบบถ้ามันไม่ใช่จริงๆก็แสดงว่าแบบเรากับเขาไม่ได้มาทำไม่ได้อะไรวะ <laughs> แบบไม่ได้มาเกิดมาเพื่อคู่กันค่ะ
เชื่อลิขิตเหรอ
ผมลิควิด
หนูเชื่อ free will ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดหมอคนนั้นพูดอย่างหนึ่งมันก็จะต้องมีหมอสักคนที่บอกว่าเราจะสมหวังเพราะฉะนั้นหนูก็จะเชื่อคนที่บอกว่าหนูสมหวัง
ข้อสุดท้ายไม่ใช่การเขียนกระดานแต่ค้อนกระดาษกรรไกรฉันแพ้เธอหมดทุกครั้งไม่ว่าจะออกอะไรงั้นตอนนี้หันไปเป่ายิงฉุบกับคนข้างๆ3เป้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง ไปแล้วตั้งแต่แรก
เก่ง
งอนละ
อีกรอบหนึ่งสองสาม ว้าว
นี่ไงเจ้าของเพลง
ว้าว
ก็ต้องให้เจ้าของ
คอน
เย
เพลง
้
ค่ะก็ขอฝากเพลงล่าสุดของแพรด้วยนะคะอยากรู้ว่าเพลงอะไรต้องไปติดตามใน YouTube Kiddo Records ค่ะแล้วก็ฝากเพลงเก่าๆของแพรนะคะก็มีใจหายแกน่ารักมาตลอดน้อมรับความทำนายแล้วก็ขี้หยอกค่ะช่องทางส่วนตัวของแพรนะคะก็ชื่อ praesun ทุกช่องทางเลยค่ะ prae_sun ค่ะ
ค่ะฝากผลงานเพลงล่าสุดแล้วก็เพลงก่อนๆหน้าด้วยนะคะเพลงล่าสุดชื่อว่าเพลงเก็บไปฝันค่ะแล้วก็เพลงก่อนหน้าทั้งหมดสามารถติดตามได้ในช่อง Kiddo Records แล้วก็ช่อง YouTube ของ paiiinntt ค่ะฝาก IG ด้วยนะคะ paiiinntt P A I 2ตัว N 2ตัว T 2ตัวค่ะ YouTube ชื่อเดียวกันเลยค่ะสามารถติดตาม paiiinntt
และ praesun ได้ในรายการ SpotLike by ตีสิบเดย์ค่ะ
SpotLike by ตีสิบเดย์ นะคะ
อย่าลืมกด subscribe นะคะอย่างนี้เลย
กดไลค์ด้วยกระดิ่งด้วยบ๊ายบาย